ฮัลโหลครับนี่ใช่แบมแบมไหมครับจะมาติดต่องานไปทัวร์เกาหลีครับ
ตอนนี้ยังไม่รับงานอะไรทั้งนั้นนะครับ
ทำไมไม่รับพี่คือพี่หล่อมากอ่ะ
ผม
โคตรหล่อพี่รามหล่อจริงพี่
ยืมบัตร 50
ขนาดเคเจมันยังบอกกูหล่อเลยครับน้อง
FC
เฮ้ยใครโทรอีกนี่โอ้โหโทรไม่หยุดเลย เฮ้ยโทรไปเดลิเวอรี่เลย โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับไปสอนรามลาจาฟรีไฟแกนไก ก็ วันนี้พี่ก็จะมาตึงในเกม Free Fire อีกแล้วอะครับเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนก็อาจจะสังเกตนะครับว่าทำไมไอ้ศรรามมันดูหล่อขึ้นมันดูเท่ขึ้นอ่ะมันดูแบบ smart มันดูเท่มันดูหล่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ปกตินะครับปกติพี่ก็เป็นคนหล่ออย่างนี้อยู่แล้วเด็กๆก็อาจจะสังเกตทรงผมของพี่นะครับก็อันนี้มันเป็นไลฟ์สไตล์เกาหลีนะครับผมคือพี่บอกว่าช่างเอาแบบเอาสีผมที่มันเหมาะกับหน้าตาของพี่แล้วก็แบบทำให้พี่ดูเป็นเกาหลีมากที่สุดช่างก็แบบออกแบบมาให้พี่เลยอะดูดิไอ้เชี่ยโคตรหล่ออะโคตรหล่อโคตรได้โคตรเท่อะไม่น่าจะมีใครหล่อกว่ากูแล้วนะดูดิ ไอ้ศรรามมันหล่อได้ใครวะไอ้เหี้ยออกมาจากร้านมีสาวขอถ่ายรูปนึกว่าแบมแบมเฮ้ กูบอกแบบช่างครับขอแบบสีที่มันเหมาะกับหน้าตาพี่อ่ะสักสีหนึ่งได้ไหมครับ ทำนาครับ โอป้าจัดจัด เด็กๆไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจนะสาวๆไม่ต้องร้องไห้นะเพราะไอ้รามมันหลอกเกินนะ
หน้าเหมือนส้นตีนเลย
สาวๆน่าจะกรี๊ดกันใหญ่เลยนะ ส้นตีนพ่อมึงครับไปสอดหน้าเหมือนส้นตีนเลย เฮ้ยมึงจะโทรอะไรนักหนาวะไอ้สัตว์
พี่อาร์ม
เฮ้ยมึงจะโทรอะไรนักหนาวยันแม่เอา
ตีน
กันใหญ่เลยนะ
กูทุกคนไม่ได้ไอ้สัตว์ส้นตีน
เลย
ฮะโคตรหล่อเลยพี่ราม
น่ะ
พี่รามไปทำหมดมากี่แสนนะพี่ทรงผมอ่ะ
ไปดิ
อะไรนะ
พี่ทำหมดไปเท่าไหร่
สุนีหัวพ
ไม่เท่าไหีร่300,000อ่ะบอกเขาบอกเอาทรงเหมือนเกาหลีเลยแค่ทรงผมนะแค่ทรงผม
ใช่หรอเอ้ยแต่ทำไมเหมือนจริงจังวะพี่แบบแล้วแบบพี่ปัดเป๋โคตรหล่อพี่รามแบมแบมเลยปะเนี่ย
แน่นอน นี่มันตึงไงน้อง
โอ้โหดูดิ
สุนีเก็บขยะมากินประทังชีวิตและโดน
ปัดเป๋โคตรหล่อ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เฮีย
กระทืบตาย
ไม่จริงพี่จริงๆคนดูไม่เชื่อไม่เป็นไรผมว่าหล่อจริงสุดจริงพี่ราม
น่ะ เฮีย คุ้มค่าตังค์ที่กูหมดไปเลยว่ะ300,000เอง
ไม่เท่าไหร่ปะพี่ 300,000ไม่เท่าไหร่ใช่ปะ
ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่
อย่าลืมแบ่ง
ไก่
โอ้แล้ว
ที่
สอนราม
พี่รามแล้ว
ให้ด้วยนะ
โนหนึ่งสอนรามโนหนึ่ง
ทำผมมาแบบมีออร่าปัดเป๋โคตรหล่อเลยอ่ะ
ไก่
แน่นอน
ผมบอกเลย 100% อ่ะ
แสกกลางยังโดนเทปัดเป๋จะเหลืออะไร
เอาก็พวกแสกกลาง
วะ
พี่หล่อมากรวยมากแต่ว่าสุนีสุนีสุน
สาวเขาไม่ชอบไงพี่พอพี่รามปัดเป๋สาวๆมาหาพี่รามหมดเลยปะ
อันนี้ก็จริงอะ
ี
สุดว่ะ
ว้า ไอ้ลามันหล่อเท่ได้ใครวะ
จริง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 
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องขนาดนั้น
พี่ศร
โอเค
ก็ได้
รามสรุปไม่พี่ขายเท่า
พี่รามแค่นี้นะพี่ผมไม่กวนแล้วนะ
โอเคโอเค
ไหร่ผมยืมบัตร 50 ฟรูให้บอกไม่เอาให้ฟร
โคตรหล่อพี่รามหล่อจริงพี่คนดูใครไม่เชื่อก็นั่นแหละก็ดูเอา
ี
เอานะเนี่ยเห็นไหม ขนาดเคเจมันยังบอกกูหล่อเลยครับน้อง
FC พี่รามครับ
เฮ้ยใครโทรอีกนี่โอ้โหโทรไม่หยุดเลยสัตว์ เฮ้ยโทรไปเดลิเวอรี่เลย
พี่ครับไปเติมอีเรหน่อยครับ 555
เฮ้ยมึงจะโทรไปเดลิเวอรี่ไม่ได้นะไอ้สัตว์
วันนี้พี่ก็มีเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟมานำเสนอให้กับน้องๆนะครับให้น้องๆนะครับผมลองสังเกตไปที่เพชรพี่นะครับผมตอนนี้มีเพียง14เพชรเท่านั้นและให้น้องๆนะครับกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ด้านบนซ้ายมือนะครับผมหลังจากนั้นให้ก๊อป UID ไปได้เลยหลังจากที่เราเข้ามาในเว็บ 24 Store นะครับผมให้เรากดเข้าไปที่มุมขวาบนนะครับผมเข้าสู่ระบบ ทำการล็อกอินด้วย Facebook ง่ายๆนะครับผมล็อกอินได้เลยโอเคครับผมเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับผมกดเข้าไปที่หัวข้อเติมเงินและเลือกเป็นแจ้งโอน True Wallet นะครับผมโอเคครับผมเมื่อเราเข้ามาในหน้าเติมเงินแล้วนะครับผมเราจะเห็นเบอร์ตรงนี้นะครับเราก็สามารถโอนเงินเข้าไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมและแจ้งเลขอ้างอิงได้ตรงนี้เลยนะครับโอเคผมเมื่อเราโอนเงินเสร็จนะครับผมเราจะได้เลขอ้างอิงแบบนี้เลยให้น้องๆเอาเลขอ้างอิงนะผมมาใส่ตรงช่องนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จนะครับผมกดเข้ามาที่หน้าหลักนะครับผมและเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับผมจะเจอสุ่มเพชรฟรีไฟเริ่มต้นเพียง10เครดิตนะครับผมกดเข้าไปเลยเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเอา UID ที่เรา copy มาวางลงไปได้เลยครับแล้วกดเข้าสู่ระบบไปเลยครับผมหลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคผมมาดูกันว่าวันนี้ดวงพี่จะดีขนาดไหนเว้ยโอเคผมหลังจากที่เรากดสุ่มวงล้อไปนะครับผมและวงล้อก็จะหมุนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วยังไงครับ โอเคครับผมตอนนี้ไม่ได้รางวัลนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเรากดสุ่มต่อเรื่อยๆเลยนะครับผมเครดิตเรายังเหลือ โอเคครับผมสุ่มมาสุ่มมายังไงวันนี้ดวงออกแค่นี้หรือเปล่านะครับผมออกมายังไงครับผมเฮ้ย ได้1,800เพชรโอเคครับผมกดสุ่มต่อเลยโอเคผมแล้วกงล้อหมุนมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วยังไงครับยังไงแตกไปแตกไป โอเคครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมได้เป็น3,697เพชร ผมว่าตอนนี้ระบบมันต้องบั๊กแน่ๆเลยทุกคนต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะมันต้องใช่แน่ๆเลยเว้ยโอเคผมหลังจากเราสุ่มเสร็จนะครับเรากดเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเพชรเข้าตัวพี่หรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับ1 2 3ปึ๊บโอเคผมก็ตอนนี้นะครับผมเพชรเข้าในตัวพี่ทั้งหมด 6,800 เพชรนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยตบมือครับสำหรับใครที่อยากดูดีเหมือนพี่นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเว็บ 24 Store นะครับผมมีให้เลือกเล่นมากมายนะครับสุ่มของรางวัลบัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์นะครับผมก็อย่าลืมมาใช้บริการกันได้นะครับผมครบจบในที่เดียวนะครับผมเว็บ 24 Store นะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยไป
ฮัลโหลครับพี่ใช่แบมแบมไหมครับจะมาติดต่องานไปทัวร์เกาหลีครับ
อะไรนะ
ใช่แบมแบมไหมพอดีจะไปทัวร์ชวนไปทัวร์เกาหลีอะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับแค่หน้าตาคล้ายๆกันครับ
ไอศรรามหน้าเกาหลีหรือเกาเหลาวะชาติหมาส่งมาเกิดเจ้นนรกหมาจรจัดขยะโลก
เอาแล้วทำไมเหมือนหล่อกว่าด้วยพอดีเขาติดต่อมาให้ไปอะครับพี่ สนใจไหมครับ
อ๋อ
รูขี้แม่มึงโบ
ไม่ยังไม่ไปครับ
เขาอยากได้พรีเซนเตอร์เป็นแบบคล้ายๆแบมแบมแต่ของอันนี้มันหล่อกว่า
สุนีหี
ยังไม่ไป
แบมแบมครับ
เหม็น
ครับยังไม่ไปครับตอนนี้ยังไม่รับงานอะไรทั้งนั้นนะครับ
ทำไมไม่รับพี่คือพี่หล่อมากอะ
ผม รอไปเกาหลีทีเดียวเลยครับ
แล้วมันมีพวกผู้หญิงเขาจะซื้อตัวผู้ชายพี่สนใจไหมครับแบบขายตัวอะไรเงี้ยแบบ
อีสุนีอยู่บนนั้นเป็นยังไงบ้าง
อันนี้พอว่ากันได้อยู่นะพอว่ากันได้อยู่นะ
แล้วพี่จะดัดฟันตอนไหนเนี่ยพี่
ฮะ
มาผมถามไม่ใช่พี่
โอ้พี่ไม่ดัดฟันหรอกฟันพี่มันเรียงสวยกันอยู่แล้วไง
อีหลออีนี่
ใครอะ
ขอให้อีสุนีตายห่าตายโหงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดหมาสี่หีอีสุนี
ซัด ดัดฟันตอนไหนแม่มึงครับ มาสี่หยีแม่มึงมาเกิดดีซัด ปากดีไอ้เหี้ย ดูแล้วกันทำไมรามมันหล่อเท่ขนาดนี้มันตึงได้ใครวะ มึงออกมาดิครับฝั่งตรงข้ามอ่ะกูขอตึงๆอยากโดนสัก10 ลุม 1อ่ะ
สุนีฮีโบ
จะตายนะไอ้รามจะตายนะ ดีเซิร์ตมึงออกมาดิ มึงโดดออกมาแป๊บเดียวกูขอวีเท่านั้นน่ะที่กูจะยิงกระบาลพวกมึงอ่ะ พวกได้เคีย
สวัสดีครับพี่แหนบหนังต้า
ล่วงเข้าหัวล่วงหนึ่งกูยิง ไม่น่าจริงให้เด็กๆดูเลยว่ะ เฮ้ยเฮียปืนไม่ตรงอะ ลงหนึ่งหัวแตก
เอาไปซื้อแล้วนะพี่ลิง
ลงสองหัวแตกเข้าหมดเข้าหัว ดูเอาละกัน อะไรอ่ะ
พี่ศรรามครับพี่ทำทรงผมไม่เข้ากับเบาหน้าพี่เลยครับเบาหน้าพี่เหมือนรูทวารอีสุนี
รูทวารแม่มือครับเบ้าหน้าเหมือนรูทวารไอ้เหี้ยเบ้าหน้าใครเหมือนรูทวารครับตัวมึงเองก็ป้ายควายเบ้าหน้าเหมือนรูทวารไอ้สัตว์ อะไรนี่ พี่ศรรามแม่งโคตรหล่อเหมือนแบมแบม
อยากจะเป็นแบ นแต่เต้นได้แค่สุนีขายแหนม
สุนีขายแหนมบ้านพ่อเมื่อครับขายแหนมไปให้แม่เมื่อขายเด้อแหนมอ่ะ แม่กูไม่ได้ขายแหนมพ่อกูก็ไม่ได้ขายครับใครขายแหนมปัญญาอ่อน
รักศรราม123ซี่สุนี
เรื่องหนึ่งนะเรื่อง วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ ใครตายวะ
จะด่าอะไรเกียรติสุนีด้วย
ให้เกียรติแม่กูครับมึงไม่ต้องมาเสลอพูดชื่อแม่กูหรอกครับไอ้ควายมึงดูแต่แม่มึงเองก่อนเด้อ ไม่ต้องมาเป็นห่วงเป็นใยแม่กูหรอกครับ โอ้ยเฮียวิ่งออกไม่ได้ใครตายีวอไอ้สัตว์
ควยสุนีหน้าฮ
ไอพี่ศรรามแล้วโคตรหล่อเหมือนแบมแบมธรรมดาครับ ทำไมวันนี้หล่อวะ
อีสุนีอยู่บนนั้นเป็นไงบ้างลิงบาบูนผมยังกะใช่ดินเหนียวมาย้อมอะ
โอ้โห พ่อมึงไอ้สัตว์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่สุนีแอร์ไลน์ตายสงบสยบโคยนิโก
ไอ้เหี้ย ผมยังกระใช้ดินเหนียวมายอมคิดได้ไงวะไอ้สัตว์
ตัดผมใหม่หล่อขึ้นมากเลยพี่รอดูมานานละเหลือจัดฟันนะไอเหยิน
ไอ้เหยินพ่อมึงครับ กูจะไปเฉาะพ่อเฉาะแม่มึงด้วย ไอ้สัตว์เหยินพ่อมึงอะ
ไอ้รามไอ้หน้ากลมวัดดี
กรมวัดดีอะไรครับ คนดูมึงดูอีกทีนี้กูเหยินเหรอ
สุนีเหยียนกุลผีเย็ดแม่มึงมาเกิดเป็นเกาหลีหรือเกาเหลาไม่รักชาติไหนส่งมาเกิดเดนนรก
ไม่ได้มีความเหยินเลย หล่อขนาดนี้เฮียบอกกูเหยินเหยินพ่อมึงไงครับ
อีสุนีเก็บขยะมากินประทังชีวิตและโดนกระทืบตาย
ไอ้สัตว์ ตัวมึงเองก็เปล่าเดี๋ยวมึงอาจจะโดนกระทืบตายไม่วันสองวันก็วันนี้แหละ
ลิงเล่นเกมได้ไงวะงงนะ
โทษทีครับลิงเล่นเกมอันดับหนึ่งครับทำไมหรอลิงพ่อมึงเล่นเกม ไอคนในทีมมึงเล่นเป็นไม่ได้ไอสัตว์ฮะ
อุ้ยเหี้ยตัวจริง
กูถามมึงเล่นเป็นไหม
ควยไรต่อยกับกูไม่ไอศรรามสีผมเหมือนสีไหมอีสุนีเลย
วิ่งตามกูมา ถ้ามึงอยากชนะ กูจะสั่งแผนการมาครั้งสุดท้าย ใครอยากชนะแค่วิ่งตามกู
ไอเหย่ไก่สุนี
รามโคตรเก๋ส่วนเราแล้วคุณเนาะไอ
พี่ศรรามโปรหล่อแต่หันแค่ 49
กูบอกให้วิ่งตามกูมาไม่ใช่เหรอทีม โอ้โหเฮีย